ยะโฮทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้เราอยู่กันใน Forsaken กันอีกแล้วนะ เนื่องจากคลิปที่แล้วกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีกันเลยทีเดียว เพราะงั้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงสกิน Milestone นั่นเอง แต่ว่าจะพูดถึงแค่ไม่กี่ตัวนะ เพราะว่าแน่นอนผมขี้เกียจฟาร์มอีงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลย เกต Milestone 1สำหรับคนที่มีเวล 25 เท่านั้น ถึงจะได้มา ถ้าคุณเวล 25 คุณจะปลดล็อกสกิน Milestone 1 มา ซึ่งเป็นสกินที่ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็แค่เปลี่ยนชุดแค่นั้น ไอที่เปลี่ยนแค่ชุดก็คือเปลี่ยนแค่ชุดจริงๆ เวลาพุ่งไปก็ไม่มีอะไร เวลาบล็อกแล้วต่อยก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เพราะงั้นสกินนี้เราจะข้ามๆไปแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยชอบ Milestone นี้สักเท่าไหร่ Milestone 2เป็น Milestone ที่หน้าตาเหมือนทหารฝึกหัดและดูกระจอกสุดละ แน่นอนว่ามันเปลี่ยนแค่ชุดเพราะงั้นตอนชนและตอนบล็อกและต่อยมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างจริงแค่สกินนี้นะฮะมันเท่กว่าสกินเก่ามั้ง แล้วก็ลืมบอกว่าสกินนี้ต้องเวล 50 นะฮะถึงจะได้มา Milestone แต่ละ stone ก็เพิ่มทีละ25เวลนะพูดแบบนี้กระชับกว่าพอพูดสั้นๆเลยแล้วกันสกินนี้เหมือนคนแก่ ผมว่าหลายๆ คนคงชอบ Milestone นี้อย่างมาก เพราะว่า Milestone 3นี้เป็นสกินที่เปลี่ยนเกือบทุกอย่าง ไม่เหมือนไอ้2 Milestone ที่แล้วที่แม่งย้อมแมวมา สกินนี้ปลดล็อกตอนเวล 75 นะฮะ ตอนชนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ ดูตอนบล็อกนี่สิ ชูมือขึ้นแล้วเตะก้านคอ โคตรเท่อย่างที่เห็นนะฮะ เวลาบล็อกเกจะทำการชูมือมาแค่ข้างเดียว ซึ่งแม่งโคตรเท่อ๋อใช่ การเตะจะเป็นเฉพาะ parry นะฮะ ถ้าเราเก็บหมัดไว้ต่อยมันจะเป็นการต่อยธรรมดา สกินนี้นะฮะเต็ม 10 เอาไป7 Milestone 4เกตไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากโคตรเท่ไม่ค่อยจะแตกต่างจาก Milestone 3มาก แต่บอกตามตรงชุดแม่งโคตรผู้พันเลยอย่างหล่อแต่เป็นที่น่าเสียดายนะฮะที่สกิลชนไม่เปลี่ยนเป็นการชนธรรมดาธรรมดาเหมือนเดิมเป๊ะแน่นอนการบล็อกและต่อยเหมือน Milestone 3แต่โคตรเท่แบบหมัดอย่างหนัก และแน่นอนถ้าบล็อกแล้วกดต่อยทันทีจะเป็นการเตะ โคตรเฟี้ยว พี่ชายแม่งเท่จัดถ้าหากว่าผมอวยนะ ใช่คนคิดไม่ผิดหรอกผมอวยแม่งลูกรักกูเต็ม10เอาไปล้าน เชดเลสกี้ Milestone 1มันเอานกมาไว้บนหัวทำไมวะ นอกจากชุดที่เปลี่ยน แล้วก็มันก็มีแค่นั้นแหละ ดาบเอยกินไก่เอยไม่เปลี่ยนแม้แต่นิดเดียว เพราะงั้น คำข้ามมันไปดีไหม ข้ามไปเถอะ น่าสงสาร มาต่อกันที่เชเลสกี้ Milestone 2เพิ่มเติมคือนกไม่ได้อยู่ที่หัวแต่อยู่ที่ไหล่ ซึ่งสกินนี้ก็เท่ขึ้นมานิดนึงมั้ง ซึ่งสกิลฟันดาบกับสกิลกินไก่แน่นอนว่าเหมือนเดิมเป๊ะ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรให้พูดนะสกินมันก็คล้ายๆกับสกิน pirate ด้วย เพราะงั้นสกินนี้ก็เลยแบบกระจอกเต็ม10เอาไป5 มาต่อกันที่สกิน Milestone 3 สกินนี้ค่อนข้างที่จะเท่ขึ้นมาเล็กน้อย เพราะว่ามีมงกุฎแล้วก็มีแบบผ้าคลุมข้างหลังมา ซึ่งโคตรเท่เอาจริงๆ แล้วก็แบบสกิลดาบก็ไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็กินไก่ก็เหมือนเดิมเป๊ะ อีกอย่างที่อยากจะชมสกินนี้นะฮะ ก็คือหน้าตาโคตรจะหล่อ เต็ม 10 เอาไป 6.5 สกิน Milestone 4 นี่มึงเป็นอันเดียวกับไอ้3ตัวที่แล้วจริงดิ ทำไมมันหล่อได้ขนาดนี้ ทำไมมันเท่ได้จัง ดูทุกคนชุดคือแบบโคตรเท่อะแบบโคตร swag สกิลดาบก็แบบโคตรเท่ดาบมีออร่า ส่วนไก่ก็เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรมาก แต่สกินนี้นะข้อดีคือแม่งชุดโคตรหล่อ เต็ม 10 เอาไป 11 เลยชุดโคตรเข้าตากรรมการผมปั้นเพราะสกินนี้เนี่ยแหละ มาต่อกันที่เสื้อยืดอาร์มนูบไม่ใช่ดิ noob Milestone 1ฮะเป็น Milestone ที่ผมชอบนะชอบกว่า Milestone 2ซะอีกเพราะว่าสกินนี้นะฮะมันเป็นสีฟ้าแล้วกูชอบสีฟ้าไม่ใช่หรอกมันเป็นสกินที่แบบชิวๆอ่ะแบบคนชิวๆแบบวิ่งหนีฆาตกรพวก Bloxy Cola กับพวกน้ำยาหินก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย Ghost Burger ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรือสี Ghost Burger มันเปลี่ยนวะไม่รู้ผมดูไม่ออกเต็ม 10 เอาไป 7 ผมชอบอยู่นะสกินนี้เป็นสกินที่ผมใช้บ่อยกว่าสกิน Milestone 4ซะอีก noob Milestone 2นะฮะรีวิวแบบไม่อวยเลยก็คือน่าเกลียดชิบหายกูไม่ชอบเสื้อมึงเลยทำไมเสื้อมันต้องเป็นลายดีด้วยวะแม่งน่าเกลียดซึ่งสกิลพวก Bloxy Cola กับสกิลแบบน้ำยาหินสกิล Ghost Burger ก็ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนไม่น่ามีพูดต้องพูดว่าไม่น่ามีอะไรต่างจาก Milestone 1มากกว่าเต็ม 10 เอาไป 4 พอน่าเกลียดเกิน ไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่เวลาไล่ noob Milestone 3ผมชอบคิดว่าแม่งเป็น Builderman หน้าตาแม่งเหมือน Builderman ชิบหายซึ่งความเท่ของตัวนี้นะฮะก็คือแม่งมีดาบไขว้หลังผมชอบตรงนี้เนี่ยแหละและสกินแม่งก็แบบอย่างที่บอกนะฮะกลมกลืนกับ Builderman ทำให้กูแยกไม่ออกแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะสกินของไอเทมไม่เปลี่ยน Ghost Burger ก้อนหิน Bloxy Cola แม่งไม่เปลี่ยนสักอย่างหนึ่งเอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนแค่ชุดอะ noob เอาอะไรมากเสื้อยืดอาร์ม noob ใส่แล้วไม่ noob สกินนี้บอกเลยว่าเท่มากแต่ถามว่าทำไมผมไม่ค่อยจะใส่สกินนี้มึงดูชุดมันยังกับไปเดินงานวัดใครแม่งมองไม่เห็นบ้างว่ามองไกลๆมากูยังมองเห็นเลยแต่ถ้าไม่นับว่าชุดมันเด่นเกินไปทุกอย่างดีหมดนะฮะแบบสไตล์ตัวละครแม่งโคตร bad boy แต่ว่าสกินพวก Bloxy Cola พวกน้ำก้อนหินน้ำก้อนหิน what the fuck พวกน้ำยาหินนะฮะแล้วก็พวก Ghost Burger ก็จะไม่เปลี่ยนซึ่งก็ผมแบบไม่สนใจหรอกไอ้พวกสกิลพวกเนี้ยเพราะยังไงกูก็ไม่ได้มองมันอยู่แล้วแต่สกินชุดอะแม่งโคตรหล่อทุกคนดูเสื้อมันกูอยากเสื้อแบบอยากซื้อเสื้อนี่มากเลยโดยรวมนะฮะสกิน noob Milestone 4แม่งเท่เท่แบบเท่จัดๆเต็ม 10 เอาไป 11 เหมือนเชดลิกกี้เลยแต่แม่งหล่อกว่าเชดลิกกี้ เรา move on มาฝั่ง killer บ้างดีกว่า ซึ่งเจสันก็อิวชุดเชียอะไรเดียวมันรู้ข้างบ้านเลย skin เจสัน Milestone 1นะฮะเป็น skin ที่น่าเกลียดมากสำหรับผมแต่ไม่เป็นไรสำหรับคนอื่นก็อาจจะคิดว่าเท่ก็ได้ ซึ่งก็ skill ฟัน skill อะไรก็ไม่เปลี่ยนไม่อะไรทั้งนั้นก็เหมือน Milestone ทั่วไปนะ ตอนฆ่าก็เป็นการฟันและถีบหน้าทิ้งก็เหมือน skin เจสันทั่วไปนะ skin Milestone 2เจสันบอกเลยว่าอิวแต่อิวน้อยกว่า ผมแค่ไม่ชอบไอ้ตรงมือมันทำไมต้องเป็นสีนี้วะแต่ตรงอื่นผมชอบหมดนะ แบบ skin สีดำมันเท่ดีทำไมมือมึงต้องเป็นสีนี้ด้วยวะที่เห็นนะฮะ skill การฟันทั่วไปก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก Milestone 1เลย และใช่ตอนฆ่าก็เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยน skin นี้ก็ง่ายๆนะฮะก็แค่ย้อมแมวมาอีกทีหนึ่งก็มี skin อื่นก็ไปใช้ skin อื่นซะก่อนเถอะนะอี skin Milestone 3อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณหายเหนื่อยเพราะว่า skin นี้เป็น skin ที่โคตรจะเท่เพลงก็เปลี่ยนท่าฆ่าก็เปลี่ยนโคตรจะเฟี้ยวถึงพวกการตีธรรมดาพวกใช้ skill จะเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างก็เถอะยกเว้น skill เปิดตาเปิดตาทีแม่งเป็นสีฟ้าโคตรเท่แล้วดูตอนมันฆ่าแม่งต่อยต่อยต่อยแล้วไปกระทืบแม่งอย่างเท่ Milestone 3ว่าดีแล้ว Milestone 4นี่ทำกูลืม Milestone 1กับ Milestone 2ไปเลยคนก็ดูความเท่นี่สิแม่งออร่าจัดจัดแม่งโคตรแบบโคตร sigma sigma boy แน่นอนฮะก็เหมือนกับตัวอื่นๆนั่นแหละที่แบบ skill การฟันอะไรก็เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนกับ Milestone 3แต่ที่แตกต่างนั่นก็คือดูไฟนี่สิ skin แม่งโคตรเท่และยังเคยฮะแม่งต่อยต่อยแล้วแม่งกระทืบเหมือนเดิมแม่งเฟี้ยวชิบหาย skin แบบ มึงเท่ไปไหนเนี่ยมึงเอาไปเลยเนี่ยแบบมึงเอาใจกูไปเลยอะเต็ม10ให้พันล้านอะแม่งโคตรดี Killer ตัวต่อมาคูคิด Milestone 1นะฮะโคตรเท่แบบหน้าตาเหมือนแบบ เหมือนตัวที่มาจากนรกอะผมไม่รู้เรียกอะไรที่รู้นะฮะทุกอย่างแม่งไม่เปลี่ยนคูคิดแม่งแบบมันก็ Milestone ตัวใหม่นะเอาอะไรมากที่ skill จะเหมือนเดิมก็ไม่แปลกเพราะว่ามันก็ Milestone 1ด้วยแหละเพราะงั้นก็เหมือนมันไปแล้วกัน นี่สินะพลังแห่งการมี Milestone ตัวใหม่ดูสิฮะ Milestone 2คูคิดแม่งมีเอฟเฟกต์เหมือนเออร์เลอร์ติดหัวด้วยแม่งเท่กว่าเจสันอีกคือเจสันแม่งแบบมีเอฟเฟกต์อะไรมั่งไม่มี เปลี่ยนแค่อะไรเปลี่ยนแค่มือแค่นั้นกระจอกของคู่คิด Milestone 2มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนมากมายนะฮะแต่แม่งแบบบอกเลยแม่งโคตรเท่คือแบบแค่นี้ก็เท่แล้วอะบอกตามตรงไม่ต้องเปลี่ยนท่าฆ่าไม่ต้องเปลี่ยนท่าอะไรก็ได้คือแค่นี้ก็เท่แล้วอะเอาใจกูไปเลยแม่งมีผ้าคลุมด้วย skin เนี้ยแม่งโคตรชอบคือ skin นี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะมันเหมือนเด็กเวรดีผมชอบ และอย่างที่เรารู้กันนะฮะจุดเปลี่ยนของ skin Milestone ก็คือ Milestone 3นี่แหละแม่งเทพเกินแม่งมีกำไลข้อมือแล้วก็แบบมีปีกติดหลังมันใช้ปีกไหมวะไม่รู้แต่แม่งโคตรเท่กินมาใหม่ก็ลูกรักเขาอะเนาะดูดิแม่ง skin แม่งจะเท่ไปไหนอะวันเอ็กกูตกกระป๋องแล้วมั้งนะซึ่ง skin นี้มาพร้อมกับท่าคาท่าใหม่แม่งโยนทิ้งแล้วเปิด UI แม่งเผาตายแม่งโคตรเท่แนะนำนะฮะถ้าจะเลือกฆาตกรตัวไหนแล้วอยากเน้นความเท่เลือกคูคิดฮะเพราะว่าแม่งเท่จริง skin คูคิด Milestone 4นะฮะผมยืมเพื่อนมาเนื่องจากกูขี้เกียจฟาร์มอย่างที่เห็นเลยนะฮะเวลาคูคิด Milestone 4เดินแม่งจะมีเอฟเฟกต์ที่พื้นด้วยกูนึกว่าจอห์นโดโดยรวมนะฮะ skin นี้หนูน้อยบวกแดงบีไลท์ไม่ใช่อะไรอ่ะถ้าถามว่าคิดยังไงกับ skin นี้ก็ผมก็ว่าเท่ดีนะดู skin มันสิอยากได้วะเดี๋ยวกูไปฟาร์มแม่ skin นี้นะฮะนอกจากชุดก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยก็เหมือนกับ skin Milestone ทั่วไปแหละไม่ต่างจากพวกเจสันพวกอะไรหรอกแม่ดูตอนมันฆ่าสิเผาศพให้กูพร้อมเลยเต็ม10เอาไป200ล้านฮะ มาต่อกับเจ้าวันเองนะฮะพี่และจอโดช่างมันวันเอ็ก Milestone 1นะฮะจะมีปลอกแขนเพิ่มมา ก็มีแค่เนี้ย skill ป่า skill ปาดาบเหมือนเดิมเป๊ะเพราะงั้นช่างหัวมันวันเอ็ก Milestone 2นะฮะเพิ่มมาอย่างเดียวคือปลอกแขนอีกข้างหนึ่งซึ่งถ้าถามว่าเท่ไหมก็เท่แล้วมั้งไม่รู้อะแต่มันน่าจะเพิ่มไอ้ผ้าพันคอนี่มาด้วยซึ่งก็ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วแค่เปลี่ยนชุดอะย้อมแมวเอาอะไรมากไปดูตัวต่อไปกันขี้เกียจรีวิววันเอ็ก Milestone 3ทำไมผมรู้สึกว่า skin นี้มันไม่คุ้มเลยวันเอ็กนี่เป็น skin แบบ Milestone ตัวเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าแบบเล่นแล้วไม่คุ้มอะแม้มันจะเป็นตัว main กูแต่กูรู้สึกว่าเล่นยังไงก็ไม่คุ้มอะแม่งเพิ่มก่อบามาแค่นี้ไม่มีอะไรเลยท่าค่าไปเปลี่ยนมึงเปลี่ยนเพลงแล้วเพลงไม่อย่างแห้งเลยคือแบบตอนปาดเอฟเฟกต์ไม่มีตอนจิ้มเอฟเฟกต์ไม่มีได้ทำไมตอนฆ่ามึงไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยวะมึงจะบีบหัวทุกคนเลยเลยได้โปรดถ้าวันเอ็ก rework มันมึงรีเพลงกับไอ้ท่าฆ่ามาหน่อยเถอะ ผมรู้สึกเป็นคนเดียวหรือเปล่าว่า skin มันกากสัตว์แค่เพิ่มผ้าคลุมมาแล้วก็แบบเพิ่มเกาะไหล่ทำไมมันดูกระจอกอย่างเงี้ยตัว main กูนะเว้ยทุกท่าเหมือนเดิมเป๊ะถ้ามึงไม่นับเพลงที่เปลี่ยนโง่ๆแล้วก็แบบท่าโง่ๆแบบชุดโง่ๆถามจริงมันจะมีใครแยกออกไหมว่าไอ้ตัวนี้คือแบบวันเอ็กล่างต้นวันเอ็กล่างนี้คือแบบใน map มันมืดนะเว้ยมันดูไม่ออกหรอกไอ้เหี้ยใครจะมายืนดูวันเอ็กก็กูแถมจริงถ้ามึงไม่เปลี่ยนเพลงกูก็นึกว่า Milestone 1อย่างน้อยนะน้อยที่สุดเลยมึงเปลี่ยนท่าค่ายกูเถอะได้โปรดมึงเลิกบีบหัวแล้วมึงเป็นแบบฟัน slash พันรอบแบบมีฮอกก็ได้เหี้ยพูดตามตรงนะฮะถ้าหวังอยากได้ skin เท่ๆไปฟาร์มตัวอื่นถ้ามัน rework บอกผมด้วยเต็ม10เอาไป6พอถ้ามัน rework นะกูจะเล่นให้หนำใจเลยคอยดู โอเคก็เป็นไงกันบ้างสนุกกับคลิปหรือเปล่าถ้าใครอยากให้รีวิว Milestone ตัวไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะแต่ก่อนอื่นกูต้องไปฟาร์มก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะไปละบ๊ายบายขี้เกียจผมเจ็บคอผมเป็นโควิด